สวัสดีครับ
ผมชมกรคำตื้อครับ
ผมนายเสนุเกียรติ ไทยเจริญโชคครับ
ดิฉันนางสาวอาทิตยา ชัยชนะค่ะ
วันนี้เรามานำเสนอโครงงานการพัฒนาระบบ H ทู โอ So Good เพื่อเพิ่มคุณภาพน้ำครับ
Introduction ของเรานะครับ สิ่งแรกที่เราจะวัดนะครับก็คือ water quality นะครับ ก็มี หนึ่ง biology oxygen demand หรือ บี โอ ดี ครับ สอง dissolved oxygen หรือ ดี โอ สาม positive potential of the hydrogen ion หรือ พี เอช สี่ total dissolved solid หรือ ที ดี เอส นั่นเองครับ problem ปัญหาของเรานะครับ ก็คือจากการที่ผมได้สำรวจมาครับ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนทางน้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งจะมีทางน้ำไหลออกสู่ชุมชน ซึ่งน้ำจะเข้ามาในบริเวณหมายเลขที่หนึ่งไหลผ่านหมายเลขที่สอง สาม สี่ ห้า และไหลออกสู่ชุมชนในบริเวณหมายเลขที่หกนะครับ ซึ่งในตำแหน่งที่สองครับมีปัญหาก็คือ มีการปล่อยน้ำเสียจากการฆ่ากรรมที่โรงอาหารปล่อยลงสู่แหล่งน้ำทำให้เกิดคราบตะกอนไขมันและน้ำส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ทางเราจะได้ทำมีทำการติดตั้งกังหันน้ำในบริเวณจุดที่สอง สาม สี่ และห้า เพื่อทำการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยออกชุมชนนั่นเองครับ Objective ของเรานะครับหนึ่งนะครับก็คือเพื่อการพัฒนาระบบ H ทู โอ So Good นะครับ คือสองเพื่อการใช้พลังงานสะอาดในการดำเนินระบบ H ทู โอ So Good นะครับสามเพื่อศึกษาประสิทธิภาพการบำบัดน้ำเสียของระบบ H ทู โอ So Good นั่นเองครับ
ในส่วนของ experiment นะคะ พวกเราจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ตัวกังหัน สอง พลังงานที่ใช้ แล้วก็ สาม ตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ สี่ ตัวฟังก์ชันค่ะ ในส่วนของตัวกังหันและก็พลังงานที่ใช้นะคะ อย่างแรกเลยคะ ในตัวกังหันนะคะ คือพวกเรามีแนวคิดมาจากกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ ซึ่งกังหันน้ำชัยพัฒนานั้นจะเป็น หนึ่ง เครื่อง หนึ่ง ใบพัด ซึ่งมีขนาดใหญ่และหนักค่ะ ของพวกเรานะคะได้มีการปรับเปลี่ยน ซึ่งเป็น หนึ่ง เครื่อง แล้วก็ใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา อีกทั้งยังมีการเพิ่มใบพัดเป็น สอง ใบพัด แล้วก็ลดขนาดค่ะ แล้วก็ยังมีการเจาะรูที่ตรงใบพัดเพื่อเพิ่มพื้นผิวสัมผัสของน้ำในเวลาที่กังหันวิทย์น้ำค่ะ แล้วก็ส่วนพลังงานที่เราใช้ก็คือโซลาร์เซลล์ของโรงเรียนค่ะ
ในส่วนของ Home Assistant นะครับ Home Assistant จะเป็นสิ่งที่เราใช้ในการพัฒนาระบบ อย่างเช่น ระบบการเปิดปิดกังหันน้ำ แล้วก็ระบบการแสดงผลค่าคุณภาพน้ำนะครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันของระบบ H ทู โอ So Good นะครับ ก็จะมีอย่างแรกก็คือการเปิดปิดกังหันน้ำ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งแบบ manual และแบบ auto ครับ ต่อไปเป็นการแสดงผลค่าคุณภาพน้ำ แสดงผลค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเราจะติดอยู่ทั้งหมด สี่ จุดในโรงเรียนนะครับ และสุดท้ายเป็นการแสดงการสภาพอากาศของโรงเรียนนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิ ทิศทางและความเร็วลม แล้วก็ค่าความชื้นนะครับ ต่อไปเป็น Result and Discussion นะครับ นี่คือกราฟแสดงค่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ บี โอ ดี นะครับ จะเห็นได้ว่า สาม จุดมีการเปลี่ยนแปลงไปในค่า สี่ถึงห้า ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานของ บี โอ ดี นะครับ ต่อไปเป็นตารางการแสดงค่าคุณภาพน้ำที่เราวัดนะครับ ก็จะมี ดี โอ พี เอช ที ดี เอส แล้วก็ บี โอ ดี ครับ ซึ่งทั้ง สี่ อันนี้มีอัตราการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เข้าใกล้ค่ามาตรฐานของน้ำนะครับ ต่อไปนี่คือรูปการใช้งานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ จะเห็นได้ว่าเราใช้ไฟฟ้าไปประมาณ สองจุดหก กิโลวัตต์ ซึ่งอยู่จะเหลืออยู่ประมาณ สองจุดสี่ กิโลวัตต์ เราสามารถที่จะนำ สองจุดสี่ กิโลวัตต์นั้นไปแจกจ่ายให้กับอาคารต่างๆในโรงเรียนได้ครับ ในส่วนของ conclusion นะครับ ระบบ H ทู โอ So Good สามารถที่จะเพิ่มคุณภาพน้ำได้จริงๆครับ โดยค่า บี โอ ดี ดี โอ พี เอช ที ดี เอส เข้าใกล้ค่ามาตรฐานของน้ำนะครับ และสุดท้าย H ทู โอ So Good สามารถที่จะแสดงผลค่าคุณภาพน้ำและควบคุมการทำงานของกังหันน้ำและเซ็นเซอร์ได้ครับ พวกเราสามคนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ